กำลังเข้าโค้งบ้านโป่งนะครับ เพื่อจะผ่านสะพานเกือกม้าแห่งนี้นะครับ ขบวนด่วนที่ 84 นะครับ ต้นทางตรังไปทางกรุงเทพนะครับ เห็นไกลๆรู้เลยครับว่าทำขบวนโดย Alstom นะครับ จากประเทศฝรั่งเศสนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่า Alsthom number อะไรครับ เป็นหัวรถจักรที่ใช้มากที่สุดในเมืองไทยนะครับ 113 คันนะครับ รวมทั้งหมด 4 รุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น ALS ALD AHK แล้วก็ ADD นะครับ ตัดบัญชีไปแล้วทั้งหมด 16 คันนะครับ จาก 113 คันนะครับ นี่นะครับ ด่วนที่ 84 ตรังกรุงเทพวันนี้ล่าช้า 71 นาทีนะครับ โดยประมาณนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับทำขบวนโดย Alsthom 4129 นะครับ Alsthom 4129 นะครับ AD 24C นะครับ ALS นะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่ามากที่สุดของรุ่น Alsthom นะครับ จากฝรั่งเศสนะครับ ALS นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับทำขบวนด่วนที่ 84 นะครับตรังกรุงเทพนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ